สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พบพอก็ช่องความบ้านๆอีสานในกรุงเนาะทุกคน วันนี้เฮาสิพาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงเนาะเนี่ย กุ้งแต่บ่คิดบ่ทันออกนะว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะทุกคน มีกุ้งกับ หัวหอยเชอรี่ นี่ หัวหอยเชอรี่ซื้อมาแต่ตลาดเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาเฮาสิมาล้างแล้วก็ไปต้มอีกรอบหนึงนะ ก่อนก่อนสิเฮ็ดกิน กุ้งเฮา เมนูกุ้งแต่คิดเมนูบ่ทันออกเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะทุกคนว่าสิเฮ็ดหยังกินแต่ก่อนอื่นเฮาสิมาแกะก่อนเนาะ อย่าเอา ล้างก่อน แกะแกะไว้ก่อนเนาะทุกคนแกะให้มันแกะไว้เบิดนี่เวลาเฮาสิกินเฮาจัง เอาออกมากินแกะใส่กระปุกไว้ แกะไว้ก่อน โดนละที่บ่ได้เข้าครัวเนาะทุกคน กินแต่ อาหารในถุง มื้อนี้ก็ มีโอกาสได้เข้าครัว เข้าหลังบ้าน แกะไว้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาตัดหัวมัน ตัดหัวหลังแล้วก็เรียงใส่กระปุกไว้ เพราะกุ้ง เอาไว้นานแล้วมันก็สิแบบ อันนี้เนาะทุกคน เอาไว้นานหลายหัวมันอันรุด เพราะฉะนั้นเราแกะไว้วิธีเก็บไว้นานเนาะทุกคน แกะไว้ก่อน แกะไว้แล้วก็ผ่าล้างไว้จังซี่นะ เวลาสิกินก็ เวลาเราสิเฮ็ดกับข้าวหรือว่าหยังเราก็เอาออกมาสามารถบ่ต้องมานั่งแกะอีก อันนี้ได้เลย เฮ็ดได้เลย กุ้งหน้าหนาวมันสิตัวน้อยเนาะทุกคน น้อยแล้วก็แพงพร้อม แต่อันนี้หันบ่ได้ซื้อเด้อทุกคน กุ้งไอ้ จับสลากได้ในตลาดในตลาดเพิ่นสิเอามาให้จับ จับได้สองสองเบอร์ สดสด เดี๋ยวเดี๋ยวแกะก่อนเนาะทุกคนแล้วค่อยมาเบิ่งกันว่าเมนูเฮาสิเฮ็ดหยังแกะกุ้งแล้วแหละจังสิ ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะทุกคนตอนนี้เฮาแกะกุ้งไว้ก่อน นี่เนาะทุกคนกุ้งเฮาแช่แล้วเอ้ยแกะแล้ว ก่อนสิแล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาตัดหนวดกับหัวเอาขี้ออกเนาะทุกคนแล้วก็มาผ่าหลัง ก็สิแพ็คลงกันนะ แพ็คลงไอ้ กระปุก ออกก็ติดคัด นะ ยายแม่ตัดหัวมันออก ตัด จริงๆใส่กรรไกรเนาะหากรรไกรบ่เจอ เพื่อความสะดวกในการกินครั้งต่อไปเนาะทุกคน เราสิเอาผ่าหลังเส้นหลังมันออก อันนี้คือขี้มันเนาะทุกคนนะ ขี้กับมันมันนั่นแหละ เอาออกไปเลย ถ้ากรรไกรมันก็สิสะดวกกว่ากัน ผ่าหลังไหวเนาะทุกคน เวลาเฮ็ดเมนูต่อไปมันก็สิง่ายขึ้น แต่เบิ่ในหัน เมนูกุ้งน่ะจะเอาไว้ก่อนเนาะทุกคน สิเป็นเมนูอันนี้ปลากระพง เนี่ยปลากระพงก็จับสลากได้บ่มีเวลาเฮ็ดกินจ้าเทื่อขายแต่ของ ปลากระพงผัดผัดชาปลากระพงเนาะทุกคน หอยกับกุ้งสิเอาไว้ก่อนเมนูต่อไป มือมือใหม่เนาะมื้อนี้กินผัดผัดชาปลากระพง กับสิเฮ็ดข้าวผัดให้เด็กๆจักหน่อยข้าวผัดกุ้ง ประมาณเนี้ย เดี๋ยวฮอ
ที่รัก
เอาขี้เอาหยังออกแล้วค่อยมาเบิ่งกันอีกเนาะทุกคนเทื่อนึง กุ้งมันสดเด้ทุกคน ใส่เวลาคือกันเนาะ เฮ็ดกว่าสิแล้ว แก้แล้วเรียบร้อยแก้แล้วแล้วเนาะทุกคน เรียบร้อยเอาถ่ายเขาใกล้ๆซูมใกล้ๆหน่อย เออ ตัวใหญ่เติบแล้วทุกคนว่าตัวหน่อยก็บ่หน่อยเลยมันก็ตัวใหญ่ พอดีกิน เดี๋ยวเราก็สิมาใส่กระปุกไว้เนาะให้น้ำมันออกหมด ใส่กระปุกเวลาเราสิมี อ่าทำอาหารทำเมนูเนาะเราก็สามารถ อันนี้ได้เลย เอาออกเฮ็ดได้เลยง่ายๆ แต่มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นข้าวผัดกุ้งให้เด็กๆก่อนนะ โอ้ได้เยอะเติบนะทุกคนสองโล สองโลโลละ เมื่อนั้นไปซื้ออยู่ตลาดโลละสองร้อย ห้าสิบ เมื่อนี้ก็สิประมาณห้าร้อยนะทุกคน เรียบร้อยค่ะก็สิปิดฝาใส่ตู้ไว้ก่อนเนาะ ปิดผัดยังเยอะอะ แต่ว่ามันสิผัดนิดหน่อย เอากุ้งมาใส่หน่อยเดียวแค่นี้ก็แต่ว่าก็พอแล้วล่ะ ที่จริงอะเขาต้องพึ่งให้มันอันนี้ก่อน มันบ่มันบ่พึ่งกัน มันเป็นก้อน แล้วก็บีบีบี แต่มันบ่พากันเห็นนะ มันก็เลยเป็นก้อน เฮ็ดให้ เขาเป็นก้อนนะทุกคน อาจสิบ่ได้ถ่ายวิธีทำไอ้ผัดชาเนาะทุกคนผัดชาปลา
แม่ครัวนี่ทำอะไรกินกัน
ทำข้าวผัดกุ้งให้เด็กๆกับจะผัดฉาปลาปลาไอ้เก๋า
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ปลาเก๋าปลาอะไรนะปลากระพง ผัดกุ้งข้าวผัดกุ้ง น่าแล้วนะทุกคนบ่ได้เฮ็ดอันกับข้าวลงคลิป ยากร้าน มีแต่สั่งกินโหลด สำเร็จ
ใครกิน
เขามันหลายกว่ากว่าเครื่องเนาะทุกคนนึกว่ามัน
ใครกิน ใครกินนะ
ตักเขามัน
ใครกิน
หน่อย
ใครกินยกมือขึ้น ใครกิน สบายกินไหม เออสบายกิน สบายกินยกมือขึ้น ใครกินสบายกินไหม
ทานเอาทานหน่อย
อื มอืม เอากินแล้วไปแล้วนะกินแล้วไปแล้วนะ
กินให้มันออกหวานเลยนะทุกคน
เอาไหม กินได้ไหม ได้ไหม
เด็กๆก็หิวข้าวละมันเบิดมันค่ำเลยเนาะ เอาร้านมาเบิ่ง อย่างอย่างร้านน้ำอ่ะนะ เลยบ่ค่อยมีเวลา
เนี่ย ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน ถอดด้วยถอดนี้ด้วย ถอดรองเท้าด้วย
ผัดหลายมันสิเป็นจังได บ่เคยผัดหลายปานนี้จักเทื่อ
ไปเอาจานมารอข้าว ปลาไปเอาจานมา ไปเอามาช้อนด้วย เอาจานด้วย เออนั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่นั่นแหละรอเดี๋ยวก็มานั่งอยู่นู่นไปนั่งตรงนู้น
เราจะเอาต้นหอมโรยเนาะ รอมันแห้งจักหน่อยนะทุกคน อ่าลงไป
ครับรอ ข้าว
ปิดกระทะทุกคน อ่ะปิดคลิปก่อน เรียบร้อยเนาะทุกคนป้อนเด็กๆก่อน ข้าวผัดเด็กหน่อย เดี๋ยวของคุณยายเดี๋ยวป้อนข้าวร้านกันมา มายายป้อนมันร้อน เร็วๆ มันร้อนอ่ะไม่เชื่อเอาใส่สิ ใส่สิเออ อ่ะไม่เชื่อเอาลงเอาลง นี่นะ ผมมียังไรเนาะทุกคนคลิปมันสิยาวโพด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ากัน
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายสวัสดีจ้าอ่ะดีจ้าจ้า